พี่น้องจ้าเป็นตาเสียดายบักขามเทศดกหลาย จนว่าพางาหักค่ะเมื่อวานนี้ลูกไผ่ก็เจ็บ ไปขายแล้วได้ตั้งว่าหลาย ดกหลายพางาหักพี่น้อง โอ้เสียดายนี่พางาหักงาขาดลงเลยค่ะ แม่พรรณีก็เลยมาเล็ม มาเล็มไปกิน เสียดายเนาะค่ะพี่น้อง บ่สั่นก็จะได้หลายบาทที่เอาไปขาย ยังขายดี ขามเทศขายดีด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ดกก็บ่ดีเนาะ ถ้างาหักงาขาดลง มาหาเจ็บหน่วยไปกินซะแล้วหมูเขาบ่เห็น ต้นใหญ่ไว้ค่ะผักขามเทศ ต้นใหญ่ไว้ เอา ฟังนี่ผัดบ่เป็นหยังฟังนั่นผัด ฟังนั่นผัดอันเหี่ยว ฟังทั้งนี้ผัดบ่เหี่ยวด้วยล่ะ เอา คนละต้นจังไดมันคือหักลงน้ำกันสนะ อืมดูค่ะ เดี๋ยว เอา สันว่าแม่นงาเดียวกันบ่แม่นติสนะ อืม ผัดว่าไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกแห้งแห้งบ่ได้ไทย ฝนตกให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ทายฝนตกให้เบิ่ง ฝนตกแห้งแล้วก็หนาวเมื่อเช้าเนี่ยค่ะทั้ง แข้งฝนไปเลือกตั้งอยากเลี้ยวหัว เอ้ย แต่ก็ดินฟ้าอากาศอีหยัง ฝนเดือนกุมภา ดีมันบ่หักใส่ต้นลำไยอ่ะ ผัดไปหักทับต้นบักลำ คันหักใส่ต้นลำไยเหรอโอ้ย มันผักมันนอนอยู่แล้วมันอึดนอนมา ค่ะ ของสวนก็ ถือฝนก็นั่นอยู่หรอกค่ะพี่น้องมีแห้ง บ่ตกเลยก็บ่ดีเนาะค่ะ ก็ให้ตกนั่นละ บักม่วงค่ะพี่น้องบักม่วง บักม่วงน้ำดอกไม้ ตอนเป็นดอกนั่นดกดกค่ะพี่น้อง ได้ว่าติดก็เท่านี้หนึ่ง มายับมาย่อย โอ้บักทั่วแฮกับพ่อจิตเจ็บจิตเลยด้วยเนี่ย โอ้จะได้เอาบักทั่วแฮไปกินด้วยเนี่ย พูดนะค่ะถั่วแฮ บ้านพี่น้องเอื้นว่าจังใดค่ะเอื้นถั่วแฮคือบ้านแม่พรรณีบ่ บักถั่วแฮค่ะ เดี๋ยวเอาไปกินกับป่นกับเจียวกับปลาร้าบองค่ะพี่น้อง โอ้ดกอยู่ด้วยเนี่ย อืม โอ้ลำไย อืม นี่ค่ะ ได้มาเก็บบักถั่วแฮไปกิน ผักสาบพันทวายค่ะ ผักสาบถือฝน กระซืนอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เห็นเขาขายอยู่หน้าโรงงาน ถุงโอ้ยหน่อยบ่พอ ถุงละยี่สิบบาท หน่วยน้อยๆแน่ๆบ่พอสิบหน่วย ดอกค่ะยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ปานนั้นก็ขายดีหลายบ่อึดแต่คนจะซื้อ เชียเชีย บักเชียเชีย โอ้บักเชียเชียก็ถูกหลายด้วยเนี่ย ไก่สิมาจิกแล้วจะได้เก็บบักเชียเชียไปไว้กิน โอ้จะได้หาแนวมาใส่ เก็บบักเชียเชียไปไว้กินดกดกค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ บักเชียเชียบักเชียเทียนเลนบักเชียเทศค่ะ บ้านแม่พรรณีก็เอิ้นบักเชียเชียนั่นล่ะ ผักสาบ ในสวนค่ะพี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินไปเนาะค่ะ พอได้อยู่ได้กินน้ำเพลินไปเพราะบ่ได้ซื้อได้หาค่ะ มีกินก็ดีก็บ่มีกินค่ะ ฝนตกถือฝนก็รู้ว่ามีแห้งละเนี่ย ของหัวของสวนก็ได้ ใบเขาสิหนาเด้อค่ะเนี่ย ใบหนาพุ่น ปลูกยากรักษายากค่ะอันนี้ขนาดรักษาอย่างดี แต่ก็ปลูกปีเดียว ปีเดียวแพร่พื้นได้ขนาดนี้ก็เออถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะ ของอยู่ของกินในหัวในสวน บ้านเฮาค่ะพี่น้อง แม่พรรณีจะไปหาซ้ำมาเจ็บบัก เชียเชียแล้วค่ะ เก็บบักเขียเชียค่ะพี่น้อง สะออนของอยู่ของกินโอ้ยปลูกหยังก็ได้กินหมดเนาะ เขียคืนด้วยเนี่ย บ่แม่นบักเขียเชียด้วยเนี่ยบักเขียคืน ไว้ใส่ตำส้มไว้บองปลาแดกปลาร้า สามเฮียนสี่เฮียนก็มากินนำกันนี่แหละค่ะพี่น้อง กินนำกันมาเจ็บไปอยู่ไปกิน นำกันมีหยังก็ได้เนาะค่ะ บ่แพง แบ่งปันกันกินค่ะ ผู้หนึ่งมีอันหนึ่งผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง มีคนละอันละอย่างไป ของกินพื้นบ้านเฮา ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามชม คลิปเล็กๆน้อยๆคลิปเอาเจาะไอ้แกะ ของแม่พรรณีค่ะอยู่กับหัวกับสวนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆค่ะ